เรามาในละครเรื่องอะไรบ้างครับผม
ผมเล่นรักสลับร่างครับ
ครับผมเล่นเป็น
เล่นเล่นเล่นเป็นยาย่าครับผม
เล่นเป็นเนื้อย่างเล่นเป็นเนื้อย่าง
ยาย่า
ยาย่าโอเคพี่พี่เกดล่ะ
นางอายครับ เล่น
เพียงชายคนนี้ไม่ใช่ผู้วิเศษครับ
ครับ ใบแสบสแลกขาดแล้วก็คิวปิดครับผม ไม่ ถามได้ดิทำไมอเล็กอเล็กมาเรื่องอะไรครับอ๋อมาเรื่องวัยแสบสแลกขาดกับคิวปิดครับผม <laughs> อ่ะเป็นไงบ้างเป็นไงบ้างวันนี้ตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นครับเพิ่งเดินเพิ่งเคยเดิน
ไม่คือเวลาเวลาที่แบบมีเพื่อนนักแสดงมามาทำหน้าที่พิธีกรแล้วก็มาถามความรู้สึกเนี่ยควรจะตอบมากกว่าแค่ตื่นเต้นครับ หรือว่าสนุกมากครับ
ผู้หญิงก่อนนะทำไม
ครับเจมส์ค่อนข้างจะให้ความสำคัญกับผู้หญิงที่เดินไปเดินมามากนะครับ
ไปนะครับ เราเป็นเพื่อนร่วมงานก็คุณบอกว่าต้องให้ความสำคัญเพื่อนไงใช่ไหมล่ะ
ครับผม
เห็นไหม
อ่ะ พี่เกดครับ
เอาใหม่เริ่ม ตื่นเต้นถามว่าอะไรนะตื่นเต้นไหมเหรอ
รู้สึกไงรู้สึกไงบ้าง
รู้สึกไงดีใจเวลามารวมงานแบบนี้ที่ได้เดินละครกับเพื่อนๆหลายคนได้เจอเพื่อนได้เจอน้องๆเจอพี่ๆเออนั่นแหละมันก็สนุกดีแต่ทุกครั้งที่เดินก็ตื่นเต้นตลอดนะ
ตื่นเต้นตลอด
ครับเมื่อกี้เดินเป็นแบบว่า
ใช่ครับเพราะว่าละครเราก็ต้องเล่นเป็นผู้หญิงนะครับผมก็เลยแบบเออนิดนึงอะไรเงี้ยเออแบบว่าเดี๋ยวลูกค้าไม่ซื้อ
พูดได้ถูกใจมากฮะหลายคนชอบพูดว่าณเดชน์เออเห็นหน้าบ่อยมากก็ก็เปลี่ยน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 บ้าง ก็ได้ครับ